เกมสาวม้าที่กำลังรับความนิยมอยู่ในตอนนี้กำลังโดนทาง Konami ยื่นฟ้องเข้าเสร็จแล้ว โดยอ้างว่าเกมสาวม้าละเมิดสิทธิบัตรของเกมตัวเอง งานนี้เนี่ยเล่นเอาปวดหัวไปตามๆกันเลยล่ะครับ แล้วเรื่องราวสุดวายป่วงในครั้งนี้ มันจะมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไม Konami ถึงหาว่าสาวม้าละเมิดสิทธิบัตรได้ ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็เราไปดูดราม่าในครั้งนี้กันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว รีเฟรชสดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมากระแสของเกมสาวม้าก็ถือว่าเป็นที่ยอดฮิตติดชาร์ตทั่วโลก มีผู้คนจำนวนมากที่เข้ามาเล่นเกมนี้กันเยอะ แถมมันก็ยังปลุกกระแสให้ผู้คนสนใจการแข่งขันม้าเพิ่มขึ้นอีกด้วย และสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็ยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าแนวทางของเกมกำลังไปได้สวยเลยทีเดียว แต่แล้วเรื่องราวที่มันไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เพราะอยู่ๆค่ายเกมยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น อย่าง Konami ก็ได้ลงมาทำการฟ้องร้องเกมสาวม้าเข้าให้เนี่ยนะสิ เล่นทำเอาหลายๆคนที่ได้เห็นข่าวนี้ต่างก็งงไปตามกันว่าเกมสาวม้าเนี่ยนะ ไปทำอะไรให้กับยักษ์ใหญ่อย่าง Konami ไม่พอใจกันหรือเปล่า แต่ว่ามันก็มีข้อมูลเปิดเผยออกมาว่า เรื่องการฟ้องร้องในครั้งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิทธิบัตรในวิดีโอเกมอยู่ด้วย คดีฟ้องร้องระหว่าง Konami และก็ไซเกมเกี่ยวกับ Uma Musume หรือสาวม้านั้นเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการเกมญี่ปุ่นและต่างประเทศ เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่ข้อพิพาทระหว่าง 2 บริษัทใหญ่ แต่มันยังสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของสิทธิบัตรในอุตสาหกรรมเกมอีกด้วย เรื่องราวนี้เนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นในปลายเดือนมีนาคมปี 2023 หรือเมื่อ 2 ปีที่แล้วที่ทาง Konami เนี่ยได้ยื่นฟ้องต่อศาลโตเกียว โดยกล่าวหาว่าไซเกมซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกมอูมะได้มีการละเมิดสิทธิบัตรบางอย่างที่บริษัทถือครองอยู่ โดยสิทธิบัตรดังกล่าวเนี่ยถูกจดไว้แต่ในปี 2013 และจะยังมีผลบังคับใช้ไปจนถึงปี 2033 หรือมีอายุกว่า 20 ปีด้วยกัน ทาง Konami ได้อ้างว่าตัวเกมสาวม้ามีระบบที่คล้ายกับกลไกที่พวกเขาเป็นเจ้าของสิทธิบัตร ซึ่งนั่นก็คือการใช้ตัวละครสนับสนุนหรือว่า support character ซึ่งสามารถนำมารวมกับตัวละครหลัก เพื่อทำให้เกิดเหตุการณ์พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา เช่นการปลดล็อกฉากใหม่หรือได้โบนัสระหว่างการเล่น โดยระบบลักษณะนี้ปรากฏมาก่อนแล้วในเกมซีรีส์อย่าง Power Pro Baseball ที่ Konami เป็นผู้พัฒนา และนี่ก็เป็นจุดที่พวกเขาเชื่อว่าทางไซเกมนั้นมีการละเมิดสิทธิบัตรของพวกเขาอย่างชัดเจน เพราะว่าในเกม Power Pro Baseball หนึ่งในระบบที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือระบบตัวละครสนับสนุน ซึ่งถือเป็นหัวใจของโหมด Success Mode ที่ผู้เล่นต้องสร้างและพัฒนาตัวละครนักเบสบอลของตัวเอง แนวคิดของระบบนี้คือการให้ตัวละครอื่นในทีม เช่นเพื่อนร่วมทีม โค้ชหรือแม้แต่คนรู้จักจากชีวิตประจำวัน เข้ามามีบทบาทโดยตรงกับการฝึกซ้อมของผู้เล่น เมื่อผู้เล่นเลือกทำกิจกรรมการซ้อมตี การซ้อมวิ่ง หรือว่าการซ้อมรับ หากมีตัวละครสนับสนุนเข้ามาฝึกด้วย ผลลัพธ์จากการฝึกก็จะดีขึ้นกว่าปกติ ไม่ว่าจะเป็นค่าพลังที่เพิ่มมากขึ้นกว่าการซ้อมของคนเดียว หรือการปลดล็อกเหตุการณ์พิเศษที่อยากทำให้ได้ skill ใหม่ และค่าความสามารถที่มากกว่าเดิม แต่เมื่อเกมสาวม้าของไซเกมเปิดตัว หลายคนก็สังเกตได้ว่า ระบบการ์ด support ของเกมนี้เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงอย่างมากกับระบบตัวละครสนับสนุนของ Power Pro เพราะว่าในเกมสาวม้าผู้เล่นก็ต้องเลือกการ์ด support มาวางไว้เพื่อช่วยในการฝึกซ้อม การ์ดเหล่านี้เนี่ยก็ส่งผลให้ค่าพลังเพิ่มขึ้น เกิดเหตุการณ์พิเศษ หรือทำให้ตัวละครปลดล็อกทักษะใหม่ได้ แม้ว่าจะมีความคล้ายกันอยู่ในระหว่างทั้งสองเกม แต่ถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นความแตกต่างอยู่หลายจุด จุดแรกคือรูปแบบของการมีอยู่ของตัวละครใน Power Pro Baseball ตัวละครสนับสนุนจะเป็นเพื่อนร่วมทีม โค้ชหรือว่าบุคคลที่อยู่ในโลกของเกม ซึ่งผู้เล่นจะได้เจอโดยตรงระหว่างการเล่น การที่ตัวละครเหล่านี้มาฝึกด้วย จะส่งผลโดยตรงต่อค่าพลังของตัวละครหลัก และมันจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เฉพาะที่เกิดขึ้นระหว่างเนื้อเรื่อง เช่นถ้าฝึกกับเพื่อนบางคน อาจจะได้ skill ที่เกี่ยวข้องกับความเร็วหรือการป้องกัน ในขณะที่การฝึกกับโค้ชก็อาจจะเพิ่มทักษะเชิงกลยุทธ์ ส่วนในเกมสาวม้า ระบบ support ถูกออกแบบมาให้ในรูปแบบการ์ด ผู้เล่นต้องเลือกการ์ดเหล่านี้มาจัดทีมก่อนเริ่มการฝึกซ้อม การ์ดแต่ละใบแทนตัวละครสาวม้าที่มีบทบาทพิเศษ โดยจะมอบค่าพลังพื้นฐาน หรือว่าโอกาสให้เกิดเหตุการณ์พิเศษระหว่างการฝึก การ์ดบางใบอาจช่วยให้ได้ skill ใหม่ บางใบช่วยให้ค่าพลังพัฒนาไวขึ้น การ์ดเหล่านี้ไม่ใช่ตัวละครที่เดินมาซ้อมด้วยเหมือนใน Power Pro แต่มันคือ buff หรือว่าแรงสนับสนุนที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ความต่างอีกอย่างคือระบบความยืดหยุ่นของ Power Pro Baseball จะมีลักษณะการเล่นที่พึ่งพาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในระหว่างเนื้อเรื่องทำให้แต่ละครั้งที่เล่นใหม่อาจได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนเดิม ขึ้นอยู่กับการเลือกซ้อมกับใครและสถานการณ์ที่เจอ ในขณะที่เกมสาวม้าเนี่ยมีความเป็นการจัด deck หรือการเตรียมการ์ด support ก่อนเล่นมากกว่า กล่าวก็คือผลลัพธ์จากการพัฒนาตัวละคร ถูกวางรากฐานตั้งแต่ต้นจากการเลือกการ์ด ดังนั้นแม้ 2 ระบบจะตั้งอยู่บนแนวคิดเดียวกัน คือการให้ตัวละครอื่นเข้ามาช่วยเพิ่มค่าพลัง และก็ปลดล็อกความสามารถใหม่ แต่รูปแบบการใช้งานแตกต่างกันอย่างชัดเจน Power Pro Baseball เน้นความสมจริงและการมีปฏิสัมพันธ์กับตัวละครภายในเรื่อง ในขณะที่เกมสาวม้าเนี่ยดึงระบบนี้มาปรับให้เข้ากับรูปแบบเกมการ์ดที่เหมาะกับมือถือมากกว่าทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าตัวเองสามารถวางแผนได้ล่วงหน้า และปรับแต่งทีมได้หลากหลาย แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น ทาง Konami ไม่เพียงแต่ขอให้ศาลตัดสินเรื่องการละเมิด แต่ยังเรียกร้องค่าเสียหายมากกว่า 4,000 ล้านเยน หรือราวๆประมาณเนี่ย870 ล้านบาทไทย อีกทั้งยังต้องการให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งยุติการเผยแพร่ และให้บริการเกมสาวม้าบนเครือข่ายทั้งหมด ซึ่งหากเป็นจริงจะส่งผลกระทบต่อผู้เล่นจำนวนมหาศาล เนื่องจากเกมนี้ถือเป็นหนึ่งในเกมมือถือที่ประสบความสำเร็จที่สุดของญี่ปุ่น และมันจะเหมือนการเปิด war กับสาวกเกมสาวม้าอีกด้วย เมื่อเกิดข้อถกเถียงขึ้น Konami พยายามจะอ้างว่าไม่ได้ต้องการจะพรากประสบการณ์การเล่นเกมจากเหล่าสาวกเกมสาวม้า แต่ข้อแก้ตัวนี้เนี่ยก็แทบไม่ทำให้ใครเชื่อ เพราะคำร้องขอให้ปิดเกมนั้น มันก็ย้อนแย้งในตัวเองอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นการที่ Konami เลี่ยงไม่ตอบคำถามว่าตกลงเกมนี้ละเมิดสิทธิบัตรข้อใดกันแน่ในตอนแรก ก็ทำให้แทบไม่มีใครลุกขึ้นมาปกป้อง หรืออยู่ฝั่งเดียวกับพวกเขา หลายเสียงวิจารณ์ไปในทางเดียวกันว่าเป็นการฟ้องร้องเพื่อหยุดความสำเร็จของคู่แข่ง อย่างไรก็ตามผู้คนฝั่งญี่ปุ่นบางส่วนเองก็ยังมีบางความเห็นที่เห็นใจ Konami อยู่บ้าง เนื่องจากกรณีนี้ไซเกมเคยยื่นจดสิทธิบัตรที่คล้ายกับสิทธิบัตรของ Konami ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดคดีนี้ขึ้น อีกทั้งญี่ปุ่นเองเคยมีคดีตัวอย่างมาแล้ว โดยมันเป็นการที่ Nintendo ฟ้องร้องโคโรปุระในประเด็นที่ใกล้เคียงกัน โดย Nintendo ก็ชนะคดี และคนส่วนใหญ่ก็ยืนข้าง Nintendo ในตอนนั้น ซึ่งต่างจากกรณีของ Konami ที่โดนวิจารณ์เสียส่วนใหญ่ ส่วนหนึ่งเพราะว่า Nintendo มีภาพลักษณ์เชิงบวกต่อวงการเกม และยังเปิดสิทธิบัตรหลายส่วนเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรม ในขณะที่ Konami มีภาพลักษณ์เชิงลบ และถูกมองว่าเน้นกอบโกยผลประโยชน์เป็นหลัก นอกจากความกังวลของแฟนเกมชาวญี่ปุ่น ทางฝั่งแฟนๆ โดยเฉพาะในเกาหลีใต้ก็มีความกังวลมากเช่นเดียวกัน เพราะเคยมีตัวอย่างที่บริษัทเกมล้มละลายทั้งบริษัทจากการแพ้คดีสิทธิบัตรมาแล้ว ดังนั้นการฟ้องร้องครั้งนี้จึงถูกจับตามองหนักมาก หลายคนมองว่าในที่สุดแล้วอาจจะจบลงด้วยการเจรจาและก็ยอมความ เพราะถ้าดึงยาวไป Konami เองก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ส่วนไซเกมก็ไม่มีท่าทีว่าจะยอมปล่อยเกมเรือธงของพวกเขา อย่างเกมสาวม้าที่สร้างรายได้ระดับหลักพันล้านบาทต่อเดือน ให้ต้องปิดตัวลงอย่างแน่นอน มีการคาดการณ์ว่า Konami เนี่ยอาจกดดันให้ไซเกมยอมรับในบางเงื่อนไข หรือแม้กระทั่งเสนอข้อตกลงร่วมธุรกิจ แต่ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็มีจุดยืนที่แข็งกันมาก ยิ่งไปกว่านั้นราคาหุ้นของ Cyber Agent อันเป็นบริษัทแม่ของทางไซเกมก็ได้ผลกระทบจากคดีความ จนทำให้หุ้นระส่ำระสายอยู่ช่วงหนึ่ง ในขณะที่ Konami เองก็ไม่ได้มีซีรีส์เรือธงสำหรับเกมมือถือมากนัก ซึ่งซีรีส์ Power Pro Baseball ก็ถือเป็นหนึ่งในนั้นด้วย และถ้าหากพวกเขาเนี่ยยังบีบบังคับจนผู้เล่นเกลียดชัง มันก็อาจสร้างกระแสตีกลับต่อแบรนด์อย่างหนักได้ด้วย อย่างไรก็ดีหลายฝ่ายก็คาดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าจบลงด้วยการปิดตัวเกมสาวม้าจริงๆ แต่จะนำไปสู่การเจรจาเพื่อหาข้อยุติ ซึ่งอาจจะเป็นการจ่ายค่าชดเชยบางส่วน หรือการตกลงในรูปแบบอื่น อย่างไรก็ตาม คดีนี้เนี่ยก็อาจสะท้อนความเปราะบางของวงการเกมที่เต็มไปด้วยสิทธิบัตรซับซ้อน และอาจทำให้การสร้างเกมใหม่ๆ กลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้น ในเวลาต่อมา Konami ก็ได้เปิดเผยรายละเอียดสิทธิบัตรที่ใช้ในการฟ้องร้องทางด้านของไซเกม โดยมันก็ประกอบไปด้วยระบบ Character Development ที่ผู้เล่นสามารถเปลี่ยนแปลงค่าสถานะตัวละครได้ รวมไปถึงระบบเลี้ยงดูตัวละคร บวกกับระบบที่ถ้าเอาตัวละครไปซ้อมกับตัวละครอื่น จะได้รับค่าสถานะพิเศษ ซึ่ง Konami มองว่าจุดนี้เนี่ยมันคือจุดที่ละเมิดสิทธิบัตรของพวกเขา แต่ในระหว่างที่เรื่องราวกำลังร้อนแรงเนี่ยมันก็ได้ผู้ใช้งาน Reddit ตาดีคนหนึ่งที่เล่นเกม Pro Baseball Spirit ซึ่งเป็นเกมของ Konami ได้สังเกตเห็นว่าป้ายโฆษณาที่ปรากฏภายในสนามของเกม มันดันมีโฆษณาของเกมสาวม้าอยู่ด้วย ซึ่งเห็นเช่นนี้คนที่ตามดราม่าก็ได้แต่ยิ้มมุมปากกันเลยทีเดียว และล่าสุดหลังผ่านไป 2 ปีศาลญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีคำตัดสินเบื้องต้นออกมาแล้วว่า สิทธิบัตรหลักที่ Konami ใช้อ้างนั้นได้ถูกเพิกถอนหรือเป็นโมฆะไปแล้ว สิทธิบัตรนี้เกี่ยวกับระบบการ support ภายในเกม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ Konami ใช้ในการฟ้องทางไซเกม ประเด็นมันก็อยู่ตรงที่ว่า Konami เนี่ยเคยจดสิทธิบัตรว่าเหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นจากการ support ที่ผู้เล่นวางไว้ แต่ในเกมสาวม้าเนี่ยกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นเสียทีเดียว เพราะแม้ไม่ได้วางการ์ดตรงๆ เหตุการณ์ก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้ เพียงแต่ว่าถ้าวางการ์ดเอาไว้ อัตราการเกิดเนี่ยก็จะสูงขึ้น ซึ่งทางไซเกมก็ยืนยันว่าระบบนี้ไม่ใช่การละเมิดสิทธิบัตร นอกจากนั้นแล้วสิทธิบัตรดั้งเดิมที่เกี่ยวกับการฝึกตัวละครของทาง Konami เนี่ยมันก็ได้หมดอายุไปแล้วทำให้การฟ้องครั้งนี้เนี่ยจึงเน้นไปที่ระบบการ support แทน ยังไงก็ตามแต่ศาลชั้นต้นก็ตัดสินใจเพิกถอนสิทธิบัตรไปเป็นส่วนใหญ่ ส่งผลให้ไซเกมเป็นฝ่ายชนะคดีนี้ แต่แม้ว่านี่จะเป็นการตัดสินใจจากศาลชั้นต้น มันก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับเหล่าแฟนๆเกมสาวม้ากันแล้วว่าเกมของพวกเขานั้นเป็นต่อในยกนี้ แถมความซับซ้อนของระบบเกมเอง มันก็อาจจะมีความคลับคล้ายคลับคลากันบ้างเป็นเรื่องปกติ และเมื่อการตัดสินออกมาเป็นเช่นนี้ ทาง Konami เองก็ไม่ได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยังไงก็ตาม พวกเขาก็ยังสามารถยื่นอุทธรณ์ต่อศาลเพื่อที่จะสู้คดีต่อในชั้นศาลถัดไปได้ ส่วนทางด้านของไซเกมนั้น พวกเขาก็ได้ออกประกาศผ่านทางเว็บไซต์ของตัวเองว่าเกมสาวม้าเนี่ยไม่ได้ละเมิดสิทธิบัตรของ Konami และพวกเขาจะพิสูจน์ความถูกต้องในกระบวนการศาลต่อไป และเกมเนี่ยจะยังคงให้บริการตามปกติในร้านค้าแอปพลิเคชัน และจะยังไม่มีการถอดออกจากบริการใดๆทั้งสิ้น ข่าวนี้เนี่ยถือเป็นข่าวที่ทำให้สาวกเกมสาวม้าเนี่ยใจชื้นกันไม่น้อย ยังไงก็ตามแต่เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าทาง Konami เนี่ยจะยื่นอุทธรณ์กับเรื่องนี้ต่อไปหรือไม่ และผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่รู้เรื่องของเกมสาวม้า ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ